สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกเพิ่มเติมนะครับว่าทำไม ผมยิงขวามือของแดงปุ๊บแล้วทำให้ชมพูมันลงซ้ายมือได้ วันนี้ผมจะมาบอกละเอียดละเอียดเลยนะครับ อ้าวลงนะครับ ขวามือครับ เฮ้ยสองลูกไปเลย สาเหตุก็คือพอขาววิ่งไปทางขวามือของแดงปุ๊บแดงจะทำงานแบบนี้ครับ แดงก็จะวิ่งมาทางซ้ายตุ้ม พอวิ่งมาทางซ้าย บุ้มน้ำตาลแทนที่จะวิ่งตรงๆมันจะเอียงมาทางซ้ายเล็กน้อย เหมือนกับ เราปั่น ประมาณนี้ครับ เหมือนเราปั่นลูกเห็นไหมน้ำตาลไม่ได้ไป ตรงๆแต่มาไปทางซ้ายนิดนึง ประมาณนี้เลยครับ ทีนี้ ถ้าขาวมาวิ่งไปทางขวามือของแดงปุ๊บแดงก็จะทำงานแบบนี้ ก็เท่ากับว่าผมยิงอย่างนี้นะครับ หนึ่งสอง เห็นไหมครับ ชมพูจะวิ่งไปทางซ้ายนิดนึง ผมจะลองใหม่ประมาณนี้นะครับ ลองดูใหม่ครับหนึ่งสอง น่ะเห็นปะ โอเคมุมประมาณนี้ดูมุมนี้นะครับยังไงก็ไม่ลงอ่ะ เห็นปะ ยังไงมันก็ไม่ลงหลุมแต่ถ้าเกิดเรายิงบานมากๆมันก็ลงหลุมได้นะ